แต่ก็อย่างนี้นะจ๊ะคุณคือถ้าเราขึ้นฮอไม่ได้เพราะว่ารถเราเสียนะจ๊ะเราก็จะไม่สามารถจะไปขึ้นฮอแต่ไหนแต่ไหนได้นะจ๊ะรถเราต้องมาก่อนรถเสียนี่เป็นปัญหาใหญ่ของผู้หญิงผู้หญิงนี่อะไรก็ได้นะขับรถได้ล้างรถก็ยังไม่ค่อยล้างเท่าไหร่แต่ถ้าเสียนี่ปัญหาใหญ่เลยเหมือนกันคือเวลาแบตหมดอะ แบตหมดโทรศัพท์แบตหมดยังชาร์จแล้วแบตรถหมดทำยังไง เรื่องใหญ่นะคะคุณที่มันจะมีสายชาร์จดำแดงเอาออกมาเอายังไงจะชาร์จยังไงชาร์จกับใครชาร์จหูเหอตัวเองชาร์จกับรถคันอื่นจะโบกเขาจะทำยังไงอะ คนอาจจะหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยเป็นผู้หญิงอย่างเราอ่อนแออย่างเราบอบบางอย่างเราจะทำอะไรได้ วันนี้ดิฉันจะสอนวิธีการชาร์จแบตรถให้ดูพร้อมไหมคะ รถไม่ต้องเข้ามาดิฉันออกไปหารถเองป่ะ เอามา เดี๋ยวจะต้องจำโอ้โหตายละ รถคันนี้เสียนะคันนี้เสียจะต้องจำจากคันนู้น เอานี่ก่อนสายพ่วงแบตก่อน โอ้โหนี่รถพันปีเหรอไม่ได้ล้างเลย นี่ท้ายรถมันก็จะมีสายพ่วงแบตนะคะคุณ ดำแดงนะคะคุณ มา เอาละ ชนีเหล็กอย่างเราต้องทำให้ได้คือรถคันนี้เสีย รถคันนี้มาช่วยนะ มันก็จะมีสายสีดำกับสายสีแดงอย่างนี้ละค่ะคุณ ไม่ต้องตกใจไปมีอยู่แค่สองสี เริ่มจาก เอาสีแดงด้านหนึ่งนะคะคุณ หนีบเข้ากับ แบตที่มันต้องการชาร์จเนี่ย ดูเอา ขั้วบวกขั้วลบ บางคันเขาจะเขียนอันนี้ลบอันนี้บวกแต่บางอันไม่เขียนเนี่ยคุณก็ดูอะไรที่บวกเนี่ยมันจะแบบต่อมีอะไรต่อมีเครื่องอะไรเงี้ยเยอะแยะ ก็เอาสีแดงหนีบไว้ที่ขั้วบวกปึ้ง เราก็เอาสีนี้ไว้ก่อน สีแดงอีกด้านหนึ่ง มาหนีบไว้ที่ขั้วบวกของอันที่มาช่วยเนี่ยอะไรบวกบวกเนี่ยมันจะมีแผงเผิงอะไรเยอะกันไปหมด นี่คือขั้วบวกก็หนีบไว้อย่างนี้ เสร็จสีดำ เราเอาสีดำด้านนี้ มาหนีบไว้กับขั้วลบอีกด้านหนึ่ง ของรถคันที่จะช่วยนี่ หนีบไว้ฮึบโอเค ส่วนสีดำอีกด้านหนึ่ง เมื่อก่อนมันจะเป็นบวกบวกลบลบนะแต่ถ้าสมมติว่าโวลต์ของ แบตมันไม่เท่ากันน่ะเดี๋ยวมันจะระเบิดกันได้ คือเราก็หนีบสีดำไว้กับแบบตัวถัง นะ ไว้อย่างนี้ เพื่อความปลอดภัย อย่างนี้ เรียบร้อย คราวนี้เราก็จะไปสตาร์ทรถคันที่ช่วย ใครสตาร์ทไม่มีใครตรูเองเอามา เดี๋ยวจะต้องไปสตาร์ทเฮ้บ เรียบร้อยนะ สตาร์ทรถ โอเคคันนี้สตาร์ทแล้วเราก็เร่งเครื่อง นะ เร่งเครื่องนิดนึง อีกคันนึงอีแวนแวนอยู่ไหน
อยู่นี่พี่
แวนสตาร์ทคันนั้นสิ ว่าติดยัง ติดไหม
ติดแล้วพี่
เห็นไหมล่ะ มันเท่านี้คุณผู้ชม เห็นไหม มันเลิศอะคันนี้ติดคันนั้นก็ติดแล้วเรียบร้อย โอเคอ่ะสองคันพอสตาร์ทติดกันเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็เอาแบตออกอ่ะอย่างนี้ค่ะคุณ ฮะ เวลาเราเอาแบตออกนะคะคุณเราทำย้อนค่ะจากที่เราทำไปเมื่อกี้นี้ใช่ไหมต้นไปจบเราจบแล้วมาต้น เราก็จะเอาอันนี้ออกก่อนดำออกปึ้งหนึ่ง เราก็เอาดำออกสอง นี่สองนะเสร็จปุ๊บเอาแดงออกย้อนมาอันนี้ เรียบร้อย แล้วก็เอาแดงอันนี้ออก เรียบร้อยโอ้ยตื่นเต้นจ้ะคุณคะชนีเหล็กอย่างดิฉันทำได้นะคะคุณ คุณก็ทำได้ผู้หญิงเรานะคะบางทีก็อยากมีผู้ชายมาให้ช่วยเหลือแต่บางทีถ้าไม่มีอ่ะมันก็ต้องทำเองอ่ะจริงๆรถส่งรถเสียอะไรขึ้นมามันก็ต้องดูแลตัวเองทำไม่ได้นะคะคุณดิฉันทำได้คุณก็ทำได้เช่นเดียวกันอ้าวเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้า เอกกี้มาถ้าเอกกี้มานะมันก็ไม่มาช่วยดิฉันเชื่อไหมดิฉันก็ต้องดูแลตัวเองอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับนางในสตูต่อไปค่ะแวนกลับ
ไปพี่